หลังจากการจบลงครับผมของอนิเมะในซีซั่น Winter 2024 และการโบกมือลาอนิเมะน้ำดีอย่างตัวของโซโซโนฟรีเรนถือเป็นการปิดฉากของอนิเมะ Winter ที่ดีมากๆนะครับและเตรียมตัวเปิดม่านเข้าสู่อนิเมะในซีซั่น Spring ที่มีถึง 50 เรื่องครับ เย้ดีใจดิ ดีใจปะ ดีใจปะ เยอะชิบหายหลังจากคลิปล่าสุดก็เป็นเวลา 6 เดือนนะผมที่ผมหนีไปสอบมหาลัยนะครับผมนะแล้วตอนนี้ถามว่าติดไหมติดยังมาทำคลิปแล้วเนี่ยมึงติดยังซึ่งระดับผมแล้วนะ ยังไม่ติดครับเอ้ยคะแนนยังไม่ออกเลยมึงจะให้กูติดแล้วเหรอมึงบ้าปะเนี่ยแต่ว่าช่างเรื่องผมก่อนละกันเดี๋ยวเรามากลับเข้าเรื่องของเราก่อนกับตัวของอนิเมะใน Spring 2024 และรูปแบบของรายการจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับผมนะจากตัวของคลิปสรุปอนิเมะในซีซั่นจะเปลี่ยนเป็นตัวของ First Impression อนิเมะในซีซั่นและเหตุผลที่เปลี่ยนเพราะว่าอนิเมะมันเยอะผมและผมไม่สามารถดูได้ทุกเรื่องและติดตามมันได้ทุกเรื่องจนถึงกระทั่งตอนที่3นะครับผมนะเพราะงั้นก็เลย drop ลงมาเหลือแค่ตอนที่1เลยหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันแล้วกันเพราะงั้นก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับผม หนึ่งในเรื่องราวผมที่ใครหลายๆคนยกให้เป็นอนิเมะขึ้นหิ้งเลยนะผมสำหรับอนิเมะสายผจญภัยอนิเมะสายวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับผมกับตัวของ Spice and Wolf นะผมที่คราวนี้ได้ตัวของ Kevin Penkin มาทำตัวของเพลง OST ให้กับซีรีส์ตัวนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของตัวโฮโลกับลอเรนซ์นะผมที่อายุเรื่องนี้จริงๆมันก็16 ปีแล้วนะ ใครทันเวอร์ชันแรกมึงก็ไม่เด็กอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็ไม่เด็กหนวดกันหมดแล้วมั้งตอนนี้นะจริงๆการนำเรื่องนี้กลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งให้มันดูเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นนะแล้วก็อิงตามนิยายมากขึ้นเช่นกันเพราะงั้นบอกลาตัวละครอย่างโคลเอเลยครับใครที่ติดตามเวอร์ชันแรกมาบอกลานางได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้ในด้าน character design เนี่ยผมว่าโฮโรดูน่ารักขึ้นนะจากเวอร์ชันเก่าที่แกจะมีความเป็นเจ้าเล่ห์เป็นจิ้งจอกสาวอะไรมานี่พอเป็นเวอร์ชันใหม่นี่คือเป็นเด็กซนเลยเป็นเด็กดื้อเลยคือน่ารักขึ้นมากนะผมสำหรับตัวโฮโรในเวอร์ชันใหม่ส่วนตัวของลอเรนซ์เนี่ยลอเรนซ์ผมว่าเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปมากอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมว่าลอเรนซ์เสียงเข้มขึ้นปะใครดูแล้วคุณรู้สึกเหมือนผมก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะผมว่าลอเรนซ์เสียงเข้มขึ้นนะ
何年前だかな、俺がこの村の麦を買ったのは。
แต่โดยรวมแล้วกลิ่นอายต่างๆของตัวของ Spice and Wolf ในเวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันนี้มันก็โหก็อยู่ครบนะนักพากย์ก็คนเดิมครับผู้กำกับก็คนเดิมทีมงานมีเปลี่ยนบ้างไม่เป็นไรนะผมอันนี้ไม่เป็นไรและสุดท้ายเราควรดูเวอร์ชันใหม่หรือเวอร์ชันเก่าดีอันนี้เป็นความเห็นของผมนะถ้าผมเป็นคนที่ไม่ชอบดูลายเส้นที่มันเป็นลายเส้นที่คลาสสิกมากเก่าๆมากๆอะไรประมาณนี้ผมก็จะดูเวอร์ชันใหม่นะเพราะว่ามันก็เป็นเวอร์ชันที่มันก็ขัดมาแล้วอะมันขัดมาให้กับคนในยุคสมัยนี้ดูแล้วอะและอีกอย่างนึงคือเวอร์ชันเก่ามันหาดูยากนะคนนะถ้าจำไม่ผิดนะผมจำได้ว่ามันแทบไม่มีแบบสตรีมมิ่งไหนมีเลยนะครับสำหรับเวอร์ชันเก่าก็ดูเวอร์ชันใหม่นี่แหละเกมอัจฉริยะคนปะทะเทพผมไม่รู้นะเว้ยว่าทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้แต่ผมดูเรื่องๆผมงงอะไอ้เหี้ยกูงงกูรู้สึกกูเป็นลิงมากเลยดูเรื่องเนี้ยคือกูเข้าใจ lore นะกูเข้าใจ lore กูรู้สึกรู้เว้ยว่าไอ้เหี้ยเทพแม่งว่างมากเลยไปเล่นเกมกับมนุษย์แต่พอเวลาแบบฉากอธิบายเทคนิคอะครับอธิบายเทคนิคแล้วงงเว้ยมันดูงงอะฉากลูกเต๋าผมยังพอว่าฉากลูกเต๋าผมยังพอเข้าใจผมรู้สึกว่ามันยังเป็นไปได้อะมันเป็นไปได้จับด้านตรงข้ามได้กระดิกนิ้วปุ๊บไปให้มันตั้งฉากอะไรอย่างงี้มันยังพอเป็นไปได้แต่ไอ้เหี้ยการสับไพ่เดี๋ยวเว้ยโหโคตรฮาฉากนี้บอกว่าเอ๊ะสับไพ่ใหม่ได้ไหมครับพอดีมันติดนิสัยโอ้โห โอ้โห คันสัตว์จากนี้ และนางเอกมันเป็นเทพไม่ใช่เหรอวะ เอ้าโอ้โหไม่สับไพ่สู้ดูเอลิสบ้านคุยไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าจะให้พูดกันตรงๆคือตัวอนิเมะมันพยายามที่จะเป็น No Game No Life มากเกินไปนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นหลายเรื่องนะอันนี้มันก็มีหลายเรื่องนะที่พยายามจะเป็นอนิเมะเกย์แบบ No Game No Life ซึ่งมันก็ไม่ค่อย work ออกมาไม่ค่อย work ครับตัวอย่างปีที่แล้วก็ได้ก็เป็นไรอะไรอะครับ ไม่ work จริงๆ มากับอีกหนึ่งอนิเมะที่ได้รับการรีเมคจากอนิเมะในปี 2006 สู่อนิเมะในปี 2024 กับตัวของ Bartender Kami no Glass นะสิ่งที่ผมจะบอกกับทุกคนคือว่าอนิเมะเรื่องนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับผมนะแต่ว่ามันเป็นอนิเมะที่ดีนะมันคืออนิเมะที่มีไว้เสพบรรยากาศโดยเฉพาะครับผมนะมานั่งฟังบาร์เทนเดอร์เล่าประวัติแก้วนี้อุ้ยคุณเป็นมาอย่างนี้นะคุณน่าเศร้าหมองคุณอารมณ์อย่างนี้งั้นคุณต้องดื่มค็อกเทลแก้วนี้อะไรประมาณนี้ครับผมมันเป็นแบบว่าเหมือนกับว่าคุณมานั่งดูศิลปะเหมือนคุณมานั่งดูศิลปะการชงการอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเหมือนกับคุณนั่งเล่นอีเวนต์ลางดาวอ่ะ <laughs> คือมันไม่ใช่อนิเมะที่คุณดูแล้วคุณสนุกแน่นอนนะครับคือคุณมันเป็นอนิเมะที่คุณดูแล้วแม่งจะแบบว่าโอ้มีการชกเหล้าที่แบบมึงยกไปยกมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงนู่นกินแล้วเสื้อขาดเสื้อแตกเสื้อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ขาดได้หมดหรือว่าแม่งจะเป็นแนวตลกแตกว่าขอ screwdriver แม่งได้ไขควงมาเงี้ยแม่งไม่มี <laughs> มันไม่มีมันเป็นการดูเพื่อปลอบประโลมหัวใจอะไรประมาณนี้ปลอบประโลมหัวใจที่บอกว่าเราแบบว่าวันนี้เราเจอศึกหนักมาแล้วก็มันดื่มสักกึ๊บหนึ่งโอเคแล้วก็กลับไปสู้ต่อในวันพรุ่งนี้ประมาณนั้นประมาณนั้นเกี่ยวกับเรื่องจอมมารซากันนะมันสิ่งที่ผมอยากจะบอกมีเพียงแค่ว่า <laughs> กวาดมาหงามาไอสัตว์เรื่องชื่อนี่มีไอเดียเดียวครับไอเดียเดียวสั้นๆง่ายๆกูซิมเมีย โอเค
This is not okay.
เรื่องมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วผมเรื่องมันก็เป็นแค่ว่าโอ้ยพระเอกเป็นจอมเวทเทพซ่ามากเก่งมากมีเพื่อนติดยาแล้วก็บอกว่าโอ้เห็นซิมเอลตั้งแต่แรกพบก็เลยบอกว่าอยากได้เป็นเมียก็เลย all in เงินล้านหนึ่งแม่งเลยเพื่อว่ากูอยากได้เป็นเมียก็เลยได้นางเอกมาเป็นทาสแต่ก็ไม่รู้จะเข้าหายังไงแล้วก็กลายเป็นเรื่องราว love comedy แฟนตาซีนั่นแหละครับผม เหนื่อยกับอีกอย่างหนึ่งที่เรื่องมันมี narrator นะเรื่องมีผู้บรรยายผมเลยรู้สึกว่างั้นให้มันมาอีหลอบนี้เนี่ยแม่ง comedy แน่ๆแม่งจะเน้น comedy แน่ๆเลยซึ่งแม่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมแม่งก็เน้น comedy นิดๆเนี่ยสิ่งที่คุณจะคาดหวังกับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยคือคาดหวังได้ก็ฉากหวานก็ได้อย่างมั้งฉากตลกก็นิดนึงครับผมคุณภาพงานเองก็ไม่ได้แย่แต่สิ่งที่คุณผมไม่อยากให้คุณคาดหวังเลยก็คือฉากแอคชั่นอย่าคาดหวังเลยเด็ดขาด <laughs> การกลับมาของ CloverWorks นะครับที่ดูเหมือนจะไม่ได้เจอกับผลงานของค่ายนี้มานานแสนนานเหลือเกินแต่ก็ดูเหมือนว่ายังมีการผลิตผลงานคุณภาพออกมาอยู่เสมอนะครับผมนะอย่างอนิเมะเรื่องนี้ Wind Breaker โคตรมันสนุกเชี่ยเชี่ยนั่นแหละแอนิเมชันก็โคตรดีคิวบูก็โคตรมันและเป็นแบบ long take นะเว้ยไม่ใช่แบบมีตัดฉากไปมาจึบจับจึบจับเหมือนกับโซโล่อ่ะไม่มีเอาให้มันมันที่สุดไปเลยนะครับผมแต่ถ้าจะให้พูดตามตรงผมรู้สึกว่าผมดูอนิเมะในปัจจุบันนี้ผมเป็นคนที่ใจร้อนขึ้นเยอะนะครับนะคือปกติในตอนที่หนึ่งของแต่ละเรื่องก็จะเป็นการปู world building ปูนู่นปูนี่ปูพล็อตอะไรเรื่อยเปื่อยครับผมแต่ว่าพอมันเป็นอนิเมะเรื่องนี้ไอ้คลิปแม่งมันนะตอนแรกเลยแม่งสนุกแม่งต่อยกันแม่งต่อยกันตุ้มตามตุ้มตามอะไรตอนแรกเลยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องมันแบบว่าปล่อยของนะตอนแรกแล้วมันแบบว่ามัน hook เราได้เลยครับมันแบบว่ามันจับเราอยู่เลยว่าแบบจิตเคเรื่องนี้แม่งน่าดูว่ะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเรื่องของเนื้อเรื่องก็ simple มากครับเป็นนักเลงตีกันนะครับผมเพื่อปกป้องเมืองเมืองหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ทำให้ผมนึกขึ้นมาได้ว่า เมืองมึงไม่มีตำรวจเหรอวะ และอีกสิ่งหนึ่งครับผมที่ผมชอบมากๆของเรื่องนี้นะผมก็คือตัวของไอเดียของเรื่องนั่นเองนะครับผมนะไอเดียมันจะประมาณว่าการอยู่ถูกที่ถูกเวลาผมขอยกตัวอย่างประมาณว่าถ้าเกิดว่าการชกต่อยมันเกิดในพื้นที่สาธารณะมันคือการทะเลาะวิวาทแต่ถ้ามันเกิดการต่อยกันในสนามมวยมันคือกีฬาถูกไหมครับผมและใช่ครับเรื่องนี้เองก็เหมือนกันพระเอกอาจจะถูกมองว่าไม่มีคุณค่าเพราะเขาอยู่ผิดที่หรือเปล่าแต่พอเขาสามารถหาสถานที่ของตัวเองเจอหาที่ที่ตัวของสังคมนั้นต้องการเขาอยู่จริงๆมันเลยพื้นที่นั้นมันเลยเป็นที่ของเขาผมว่าไอเดียนี้แม่งเจ๋งนะเว้ยไอเดียนี้เจ๋งมากบางทีคุณอาจจะมองว่าเอ้ยมันดูไม่สมจริงหรือเปล่ามันดูไม่สมจริงมันดูไม่ make sense เลยแต่เชื่อผมเถอะเว้ยว่าถ้าเรื่องนี้มันสมจริง เรื่องนี้จะไม่สนุกเท่านี้ครับผม
風林高校、さくらはるかだ。
กับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดคือการรวมพลังของ Studio 8 บิตนะหัวนะที่อันนี้ผมเซอร์ไพรส์คือแบบมันตั้งคำถามเราตั้งคำถามเลยว่าแบบไอ้เหี้ยมันจะไปรอดไหมวะ3โปรเจกต์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเว้ยที่แบบ8 บิตต้องทำในซีซั่นนี้แต่ถ้า8 บิตยังรักษางานในมาตรฐานนี้ไว้ได้อยู่เนี่ยผมว่ามันพอไหวนะเว้ย อย่างเรื่องของตัวของยูรุแคมอย่างเงี้ยโอ้ยูรุแคมบางคนพูดเลยว่าบางคนชอบภาคนี้มากกว่าภาค2ภาค1ผมคงจะพูดประมาณนี้นะว่ายูรุแคมต่อให้คนไม่ดูภาค1กับภาค2มาผมว่าคุณดูภาคนี้ได้เลยไม่มีปัญหา ต่อมาคือสลามผมว่ายังไงแม่งก็คือสลามต่อให้ทำกันยังไงคนแม่งก็ไม่น่าบ่นหรอกถึงแม้ผมจะบ่นภาค2ก็เถอะว่าแบบงานภาพมันดูแปลกๆเนื้อเรื่องก็ดูแบบโอ้เนื้อเรื่องก็ดูไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ภาคนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าสลามทำมาคนไม่ค่อยด่าหรอกนะนะจะด่ากันเพราะว่ามึงมาชมเยอะนี่แหละเฮียไม่ใช่อะไรเลยสลามเนี่ยและเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือเทพทัศน์นะนะเป็นเรื่องที่ผมเป็นห่วงที่สุดแล้วเพราะเดิมทีเนื้อเรื่องของเทพทัศน์ก็ไม่ได้แข็งอะไรมากนะเพราะนั้นและสิ่งที่พอน่าจะพอแบกได้คืองานแอนิเมชันแต่ผมก็ไม่ค่อยวางใจกับ8 บิตเท่าไหร่เพราะต้องทำถึง3เรื่องในซีซั่นเดียวนะครับผมนะเรื่องแบบนี้ต้องดูในระยะยาวยิ่งสลามฉายแบบ back to back ด้วย24 ตอนอย่างเงี้ยคือเคสเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นกับบูล็อกนะผมที่บูล็อกอ่ะมันฉาย back to back เหมือนกันและแอนิเมชันดีๆตอนแรกๆและพอไปซีซั่นท้ายๆนะครับนะมันก็บอกมาแบบว่าแบบงานภาพมันก็เริ่มเป็น slideshow แล้วมันก็เริ่มแบบไม่ได้แล้วอะคือผมไม่ได้ตัดกำลังใจคนที่ตามซีรีส์ของ8บิตนะแต่ว่าเผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะครับผมพูดอย่างนี้แล้วกันอ่ะไหนๆเมื่อกี้ก็พูดภาคต่อมาหมดแล้วงั้นก็พูดให้มันหมดเลยแล้วกันนะเพราะนะอย่างเรื่องแรกเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะฮะก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนแนวมาเป็น coming of age เต็มตัวแล้วนะเพราะนะจุดแข็งเดิมอย่างตัวของ background art ก็ยังอยู่ดีไม่เปลี่ยนแปลงนะเพราะนั้นรอแค่งานแอนิเมชันที่จะให้มันกลับมาเหมือนซีซั่น1นะครับผมนะพี่เทพผมไม่หวังอะไรเลยหวังแค่ว่าให้งานภาพมันกลับมาใกล้เคียงกับภาคแรกก็พอแล้ว konosuba ก็ยังแบบโอ้โหเติมกาวให้เราเรื่อยๆก็ยังผลิตมีมในซีซั่นนี้ออกมามีมคนก็เล่นกันเยอะแยะใช่ไหมครับ konosuba ต่อจอมมารอานอสก็คือจอมมารอานอสนะนะเด็ดอะไรกูก็ไม่รู้เลยว่าภาคนี้ภาคใครโอ้โหไม่รู้เลยไม่รู้เลยจริงไอ้เหี้ยกูเห็นแต่คุรุมิเต็มเฟซกูเลยเนี่ย ตัวของยูฟูเนียมก็เข้าสู่ภาคที่3ไปที่เรียบร้อยนะเพราะนั้นแล้วก็เดี๋ยวนี้เราไม่รู้ว่าซีซั่นนี้เอาจริงไหมแต่ว่า Crunchyroll ไม่มีซับไทยกูดูโทอีแล้วก็จะมีการกลับมาของ Bad Butler ด้วยนะผมนะที่กลับมาพร้อมกับสคูอาร์ครับรอบนี้ก็หมดแล้วยังหมดเถอะนะครับนะไม่รู้จะเยอะอะไรขนาดนั้นคือเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แนวต่างโลกตรงๆนะผมมันเป็นแนวกับชาติมาเกิดใหม่นะมันไม่ใช่แนวต่างโลกนะผมนะแต่พูดตามตรงเรื่องนี้เกินคาดนะเหนือความคาดหมายผมไปเยอะนะจริงๆในแง่ของงานแอนิเมชันที่มันไม่ได้น่าเกลียดเลยคือมันพอใช้ได้เลยครับผมงานแอนิเมชันมันอะคือสังเกตได้จากใน OP ได้เลยนะครับว่าแบบอุ้ยงานมันดูแบบมันไปได้ไกลนะมันก็พอไปได้นะครับผมนะมันไม่ได้บอกว่าแย่ขนาดนั้นเรื่อง service ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะนะข่าวองค์ชายนี่คือแบบเย็ดเคโคตรติ๊กคือแม่งแน่นมากข่าวองค์ชายส่วนเนื้อเรื่องก็เป็นแนวแบบว่าพระเอกกับชาติมาเกิดใหม่ overpower ทั่วๆไปครับผมไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนมากมี adventure นิดหน่อยอะไรประมาณนั้นคือให้เทียบกับเรื่องใหม่ในซีซั่นนะครับผมว่าเรื่องนี้น่าจะมีแบบโอเคที่สุดแล้วว่าน่าจะดูมีของที่สุดแล้วพูดได้ง่ายนะครับผมดูมีของที่สุดแล้วระหว่างชายหนุ่มที่อุทิศทุกอย่างเพื่อความรักกับหญิงสาวที่ไม่รู้จักความรักเนี่ยเวลามีความสัมพันธ์ที่หวานแหววกันมันจะเป็นยังไงนี่คือพล็อตย่อของเรื่องนี้ครับผมคือเป็น rom-com ที่จะแบบว่าเป็นการสานสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะผมนะซึ่งไอเดียมันก็แบบไม่ใช่ไอเดียที่ใหม่ขนาดนั้นนะซึ่งในมุมมองผมเนี่ยถ้าเทียบกับอนิเมะในซีซั่นที่แล้วนะที่เรามีทั้งตัวของโบคุยาไบหรือตัวของยูบิสกิโตะเลนเลนนะครับผมนะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าคุณภาพงาน production มันดูห่างจาก2เรื่องนั้นพอสมควรนะครับผมนะก็เรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นคนชอบ rom-com โชโจมันก็พอดูได้ครับแต่ถ้าคุณคาดหวังระดับว่ามันจะเป็น2เรื่องนั้นไหมมันก็คงไม่ขนาดนั้นเรื่องนี้ไม่ตอบโจทย์คุณครับผมถ้าคุณหวังถึงขนาดนั้นนะโยซากุระแฟมิลี่นะครับผมนะหลายๆคนที่สิงอยู่ในพวกแบบมังงะ plus อะไรพวกนี้คงได้เห็นเรื่องนี้ผ่านตามาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับกับตัวของโยซากุระแฟมิลี่เป็นหนึ่งในเรื่องของจัมป์ละกันที่ได้รับการดัดแปลงมาเป็นอนิเมะในปีนี้นะครับผมนะโดยที่ตัวของ Silver Link Silver Link ในงานนี้ผมว่าค่อนข้างที่ทำได้โอเคนะครับผมนะถ้าเทียบกับงานที่ทำกับตัวของจอมมารอานอสงานแอนิเมชันเรื่องนี้ดีกว่าเยอะนะครับในแง่ของงานแอนิเมชันงานภาพเองก็ดีอ่ะคือมันดีกว่ามาก <laughs> ก็พูดอย่างนี้แล้วกันนะนะทุนก็อาจจะเยอะกว่าด้วยอะไรด้วยส่วนตัวของเนื้อเรื่องก็เป็น typical shonen ตรงๆครับผมครอบครัวพระเอกเสียชีวิตพระเอกต้องมีปมอะไรสักอย่างหนึ่งพระเอกต้องเป็นคนที่ใจสู้มากร่างกายพระเอกต้องถึกกว่าคนอื่นเขาเรียกได้ว่าก็เป็นสูตรของโชเนนเลยก็ว่าได้นะครับผมนะใครที่เบื่อแนวโชเนนแล้วข้ามไปเลยผมแนะนำให้ข้ามไปเลยนะแต่ใครที่ไม่มีปัญหากับ trope นี้ของแนวโชเนนคุณดูเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวคือมันอยู่ใน Disney Plus นะเรื่องนี้และอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องครับที่มาจากทางจัมนะครับผมนะซึ่งนั่นก็คือตัวของไคจู Number 8ในตอนแรกเราคงจะป่น character design ของอนิเมะเรื่องนี้นะครับว่ามันดูแปลกๆจากตัวของมังงะไปไหมแต่พอมาเป็น final เนี่ยที่ฉายในตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่ปัญหาของเรื่องเลยด้วยซ้ำนะครับผมส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยงาน production ก็ไม่มีปัญหาผมเพราะว่า IG มันก็คือ IG ครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือการขยี้ปมของพระเอกนะครับผมนะคือมันเป็นการขยี้ที่ดีนะ ขยี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่น้อยเกินไป และก็มันก็ไม่มากเกินไปนะครับมันทำให้เรารู้พื้นเพของตัวละครรู้เบื้องหลังเบื้องลึกตัวละครอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยถ้านี่คืออนิเมะโชเนนที่ตอนที่หนึ่งมันต้องมีทั้งคิวบูและก็การปูตัวละครเนี่ยผมว่าแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับไม่มีอะไรที่จะรู้สึกว่ามันต้องพูดติอะไรขนาดนั้น โดยรวมแล้วผมว่าเป็นอนิเมะที่น่าดูมากๆในซีซั่นนี้นะครับผมนะอีกทั้งยังหาดูง่ายอีกใน YouTube ก็มีให้ดูในตัวของ Twitter ก็ยังมีให้ดูเลยโหอนิเมะเรื่องนี้นะผมนะถ้าเทียบกับตัวของ Yo Sakura Family ที่หาดูค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับผมนะอยู่ใน Disney Plus ก็ทำใจอะเนาะโอเคครับมาถึงไฮไลท์ของเราแล้วถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะดูคลิปนี้ไม่จบนะผมแต่ผมอยากให้ดู 3 เรื่องนี้ไว้ให้ดีนะเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะผมนะกับขุมพลังอนิเมะ original นะผมนะที่ถึงแม้ว่าซีซั่นนี้จะมีแค่ LC แค่เรื่องเดียวนะครับผมแต่ว่าก็อยากให้ฟังกันไว้แล้วกัน เรื่องแรกครับผมกับตัวของ Jellyfish Can't Swim in the Night ถ้าผมจะบอกว่าภาพรวมของอนิเมะเรื่องนี้ใช่ไหมภาพรวมของอนิเมะเรื่องนี้จะประมาณว่าเป็นอนิเมะที่รวมกลุ่มเด็กสาวครับผมเป็นการรวมกลุ่มของเด็กสาวเพื่อทำอะไรสักอย่างประมาณ Cute Girl Do Cute Thing แต่มันก็ไม่ใช่แนวที่มันตรงๆขนาดนั้นนะครับผมนะคือมันเป็นการรวมตัวของคนที่มีความฝันที่ต่างกัน มีเป้าหมายที่ต่างกัน และจับมือทำอะไรบางอย่างด้วยกัน มันก็คือโซรายูริครับผมประมาณนั้นแหละ ส่วนงาน production งานภาพงานแอนิเมชันโอ้โหไม่เสียแรงที่เลือกคุณอาเรียนะผมพูดไปเลยกับตัวของสตูดิโอดูกาโคโบไม่เสียแรงจริงๆถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมจะชมกับอนิเมะเรื่องนี้ครับผมคือความอบอุ่นและพลังในแง่บวกที่มีให้กับผู้คนนะครับผมนะเพราะบางทีเราก็มี moment ที่เราอยากจะล้มเลิกบางสิ่งบางอย่างอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะความผิดหวัง หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ท้ายที่สุด เราจะไม่เสียดายมันจริงๆหรอ เราจะไม่เสียใจจริงๆใช่ไหม ในการที่เราจะล้มเลิกความฝันหรือว่ารู้ว่าบางทีน่ะ เราจะมีทางที่สบายกว่าให้เราได้เลือกเดิน แต่นั่นใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า บางทีนะครับอนิเมะสามารถให้ความสนุกกับเราได้อนิเมะสามารถให้ความรู้กับเราได้ และอนิเมะก็สามารถให้แรงบันดาลใจกับเราได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมได้จากการดูโซรายูรินะ ที่บอกว่าได้แรงบันดาลใจ และเรื่องนี้ก็เช่นกันนะผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นแนวประเภทเดียวโซรายูริที่สามารถให้กำลังใจได้ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะช่วงวัยหรือเปล่านะ ที่ทำให้ผมรู้สึกอินกับแนวนี้ได้ง่ายมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้จะทำดีจนตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า แต่แค่นับแค่ตอนแรกของอนิเมะเรื่องนี้ นี่คือหนึ่งในอนิเมะของซีซั่นนี้ที่ผมชอบมากที่สุดครับผม
ずっとずっと。
และก็อีก2เรื่องที่ไม่มี LC ในบ้านเรานะผมซึ่งได้แก่เรื่องแรก Girl Band Cry นะ และก็จากที่ทุกคนเห็นตามภาพผมอนิเมะเรื่องนี้คือ TVCG นะผมที่ผมว่าเป็นหนึ่งใน CG ที่มีคุณภาพสูงมากนะครับผมนะพูดเลยละกันนี่คือ CG ที่คุณภาพสูงมากนะครับผมโดยพล็อตเรื่องคร่าวๆนะผมก็จะเป็นพล็อตประมาณว่าน้องนางเอกของเราผมน้องนีนะนะที่ได้ drop เรียนมาทำงานในกรุงโตเกียวก็อารมณ์บ้านนอกเข้ากรุงประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วก็ได้จับพลัดจับผลูผมมาทำวงดนตรี และก็นั่นคือพล็อตคร่าวๆของ Girl Band Cry ผมไม่อยากเล่ามากเพราะมันเป็นอนิเมะ original นะครับผมอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องชมก็คือตัวของ CG ครับผม CGI ของเรื่องนี้ถือว่าคุณภาพสุดๆต่อให้คุณจะเกลียดมันก็ตามนะแต่ผมว่าโอ้โห หาเรื่องเกลียดยากอะมันจะเกลียดยังไงวะคุณภาพมันดีขนาดนี้และเผลอๆอาจจะดีกว่าตัวของ Serial Orange ด้วยนะครับผมนะแต่ว่าผมยังไม่ฟันธงแล้วกันเพราะมันเพิ่งแบบ 1-2 ตอนอะมันยังไม่ผมยังไม่อยากฟันธงว่าแบบเอ๊ะมันดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าเรื่องนี้ต้องดูระยะยาวอีกทีเผลอๆมันอาจจะ drop ลงก็ได้ใครจะไปรู้โดยให้เทียบกับเรื่องก่อนหน้านี้คือเรื่องของแมงกะพรุนนะครับเรื่องนี้จะมีความเป็นแนวดนตรีมากกว่าแมงกะพรุนนะครับผมและก็ดูเหมือนจะเป็นแนววงร็อกซะด้วยซึ่งถ้าเทียบกับตัวของแบกดีไมโกะผมว่าผมชอบ CG เรื่องนี้มากกว่านะแต่ถ้าเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าต้องรอดูระยะยาวนะครับนะผมพูดไม่ได้เหมือนกันข้อเสียของเรื่องนี้มีเพียงอย่างเดียวเลยครับคือไม่มี LC ในบ้านเรานะผมเสียดายเสียดายเสียดายจริงๆนะครับแต่ก็คุณภาพเรื่องนี้ผมว่ามันก็จัดเต็มไม่แพ้เรื่องอื่นนะก็อยากให้ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยละกันสำหรับตัวของ Girl Band Cry นะครับผมและกับอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่ไม่มี LC ในบ้านเราอีกแล้วนะครับนะกับตัวของ Train to the End of the World นะครับรถไฟฟ้ามาหาเธอว้ายไม่ใช่เรื่องนี้เนี่ยสำหรับผมค่อนข้างจะพูดยากนะครับผมไม่ใช่เพราะว่าเรื่องมันแย่นะแต่เพราะว่าเรื่องมันมีปริศนาให้เราได้ตั้งคำถามค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะคือเรื่องแม่งดูวุ่นวายอะว่าง่ายๆเลยไอ้ 7G มันคือเน็ตใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่ามันอะไรที่มันเหนือกว่านั้นทำไมคนถึงกลายเป็นสัตว์ทำไมโลกมันถือว่าทการย้อนกลับวะอะไรประมาณนี้นะครับและทำไมพวกมึงถึงพูดไวกันขนาดนั้นด้วยไอชิบหายกูฟังไม่ทัน
呼び込むのか。ビチクソ誰とめ。
และผมว่านั่นแหละมันคือเสน่ห์ของ Anime Original นะครับคือเราคาดเดาไม่ได้มันมีอะไรต่างๆเยอะหมดอะไรต่างๆให้เราตั้งคำถามหมดและเราก็จะเดาๆไปพร้อมกับทุกคนว่าเรื่องมันจะเป็นไปในทิศทางไหนงานภาพเองก็สวยนะครับ world building ที่เป็นตัวของ Post Apocalypse เองก็น่าสนใจไม่น้อยนะสำหรับคนที่ชอบแนวตามหาความจริงอะไรสักอย่างเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะน่าเก็บเลยก็มีสิ่งหนึ่งที่3เรื่องนี้แม่งมีเหมือนกันหมดเลยก็คือตัวของกลุ่มตัวดำเนินเรื่องก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงทั้งหมดเลยนะผม3เรื่องนี้แม่งมีเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็นกลุ่มตัวละครผู้หญิงที่ใช้ในการดำเนินเรื่องนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเอาไอ้เหี้ยใครว่าอยากจะมาดูแนวผู้ชายโสโครกมายืนหมีวิ่งให้กูดูวะใครๆก็อยากที่จะดูแนวสาวน้อยที่มีชีวิตชีวาทำตามความฝันทำอะไรสักอย่างสักอย่างน่ารักน่ารักด้วยกันใช่ไหม หืม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะผมเพราะจริงๆแล้วผมดูแต่ข่าวองค์ชาย จีซังบาซังเท่านั้นปู่ย่ากลับมาวัยรุ่นเนี่ยผมว่าเนื้อเรื่องก็อบอุ่นดีนะไอเดียก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับผมเซนไตไดชิคาคุนะผมเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากนะครับผมสำหรับตัวผมนะและคุณภาพงานเนี่ยก็ไม่ได้แย่ด้วยกับอนิเมะเรื่องนี้นะครับผม Unnamed Memory นะผมนะนิยายรางวัลนะผมนะแต่ว่าต่อให้คุณจะเป็นนิยายรางวัลก็เถอะแต่ถ้าคุณอยู่กับเอ็นกีเนี่ยผมก็คาดหวังเรื่องคุณไม่ได้นะครับผมนะแล้วยิ่งหาดูยากยากขึ้นอีกเนี่ยความน่าดูผมก็เลยยิ่งให้น้อยลงไปอีกนะครับนะเพราะว่าผมเองก็เจ็บกับนักสืบตายแล้วนะผมและเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันนะผมก็คือตัวของ Blue Archive The Animation ผมจะไม่พูดถึงตัวเรื่องแล้วกันนะเพราะผมเชื่อว่าทุกคนได้ดูกันมาหมดแล้วนะครับสำหรับตัวของ Blue Archive ถือว่าเป็นเรื่องที่กระแสมาดีมากนะครับนะไม่ว่าเราจะมองจากตัวของยอดวิวใน Ani-One เองก็ดี หรือว่าจากมีมในอินเทอร์เน็ตเองก็ดีนะครับผมปฏิเสธไม่ได้ว่า Blue Archive ถือว่าเป็นอนิเมะที่กระแสมาดีมากๆในประเทศไทยของเรา สิ่งที่ผมคาดหวังกับอนิเมะของ Blue Archive มี 2 เรื่องนะคือเรื่องแรกก็คือตัวของการที่ให้เรื่องมันมีภาคต่อไปยาวๆ คือผมต้องการให้อนิเมะมันดีนะใช่ทุกคนต้องการหมดแฟนๆ Blue Archive ทุกคนต้องการหมดถ้าได้แบบฟรีเรนมันก็ดีเลยนะครับแต่ว่าทุกคนก็ได้ดูจากคุณภาพของอนิเมะในตอนแรกกันแล้วว่ามันไม่ได้ดี แต่มันก็ไม่ได้แย่ คือมันก็เป็นอนิเมะธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งนี่แหละนะครับผม นั่นแหละผมเลยไม่อยากให้ตัวของทางโยสตายอมแพ้นะครับกับการที่ให้อนิเมะภาคแรก flop อ้าวแล้วกูก็ไม่ทำต่อแล้วกูก็ทิ้งเลยละกันแบบนั้นแบบนั้นคือกูด่าแน่ๆครับยังไงก็ด่าเออพูดเลยละกัน ผมเลยอยากให้ทำต่อนะครับนะก็ดูจากคุณภาพใน OP สิ ก็ดีนะ คุณดูตั้งใจทำมาก และทำไมอนิเมะในตอนถึงเป็นอย่างนั้นไม่ได้ เออผมสงสัยแค่นี้แหละ และเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของ community นะครับคือผมอยากจะบอกกับแฟนๆ BA ทุกคนนะครับว่าอนิเมะ BA ไม่ใช่อนิเมะที่ perfect นะ ไม่ต้องอวยกันขนาดนั้น และก็ไม่ต้องไป review bomb ใน MAL ด้วยนะครับนะคือผมเสียความรู้สึกแทนเวลาคนที่เห็นคะแนน MAL แล้วอุ้ยคะแนนสูงจัง เอ้ยไปดูบ้างดีกว่าแล้วเขาผิดหวังอะประมาณนั้นแหละนะครับผมแต่ถึงแม้ปัจจุบันอาจจะไม่มีคนแคร์คะแนน MAL แล้วก็ได้ครับเมื่อถึงเวลานั้น และแน่นอนครับยิ่ง community ใหญ่ขึ้น มันยิ่งมีความ toxic ขึ้นอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกตินะครับผมนั้นแต่ว่าบางทีคนในด้อมคนใน commu ก็ต้องเตือนๆกันนะครับเออไม่ใช่บอกว่าปล่อยลอยนะบางทีมันก็ต้องเตือนๆกันบ้างนะครับผมนะใครที่ทำดีแล้วก็ทำดีต่อไปนะครับนะเพื่อให้ community เป็น community ที่สุขภาพดีนะครับไม่ใช่ community ที่เป็นมลพิษมากจนเกินไป และทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะไม่อวย anime BA นะครับผมนะเพราะงั้นผมจะให้ anime BA 10เต็ม10พอลุงโหหน้าตอก